กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ สมคิดเชื้อคง อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย กราบขอบคุณท่านประธานครับที่ได้ให้โอกาสอภิปรายเกี่ยวกับรายงานพิจารณาการศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองความสมานฉันท์ของคนในชาติซึ่งคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเป็นผู้นำเสนอ ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า หลายๆท่านก็ได้อภิปรายเรื่องความปรองดองไปเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านประธานว่าการปรองดอง มันต้องมีสาเหตุมาจากเบื้องต้น มันต้องมีต้นเหตุก็คือเรื่องไม่ปรองดองมันถึงจะมาเรื่องนี้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในฐานะที่เคยอยู่ในเหตุการณ์กฎหมายเกี่ยวกับการปรองดองเนี่ย หลายครั้งที่เราเคยเสนอ ผมยกตัวอย่างว่า เมื่อสภาสมัยที่แล้วปี 5455 เนี่ย ก็มีกฎหมายเรื่องปรองดอง เข้ามาสู่สภาอยู่หลายฉบับ ฉบับที่เด่นๆก็มีอยู่5ฉบับนะครับฉบับของพลเอกสนธิ บุญยรัตน์กลินผู้ที่ยึดอำนาจ แต่ว่าพอท่านมาอยู่ในสภาผู้แทนแห่งนี้ ท่านก็ได้นำเสนอเรื่องปลองดองแปลกไหมครับท่านประธานคนยึดอำนาจเมื่อเดือนกันยา49พอเข้าสภาปี54ปรากฏว่าท่านเขียนพรบปลองดองเข้ามาในสภา บรรยากาศวันนั้นน่ะถ้าท่านประธานอยู่นะท่านบอกขอดูภาพออก เหมือนระเบิดลงสภาเลยนะครับ วุ่นวายกันไปหมดทุกคนไม่ยอมรับ หลายฝ่ายไม่ยอมรับเพราะอะไรครับเพราะผมก็มองว่าอาจจะยังไม่ตกผลึกทางความคิด ความขัดแย้งมันก็ยังมีทั้งที่ความต้องการของพลเอกสนธินั้นที่เข้ามาน่ะ โดยภาพรวมน่ะผมต้องไม่รับ เพราะอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งพลเอกสนธิเป็นฝ่ายที่จะยึดอำนาจต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อท่านเพราะเรื่องนี้เนี่ยท่านเป็นผู้ดำเนินการ อีกฉบับหนึ่งก็ของท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อีกฉบับก็ของคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ อีกฉบับก็เป็นของท่านนิยมวรปัญญา ฉบับที่เข้าไปและมีปัญหาอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งผมร่วมอยู่ด้วยนี่แหละครับ คือฉบับของนายมีชัย ของนายวรชัยประธานโทษครับวรชัยเหมะ ซึ่ง พอเข้าสภาก็เกิดปัญหาอย่างที่ว่าก็นำมาสู่การกระบวนการกปปส.นำมาสู่กระบวนการซึ่ง กล่าวขานกันลักหลับบ้าง ปลองดองเอื้อพวกพ้องบ้างทั้งที่ในเนื้อหาพรบที่จะปลองดองนั้นเป็นเนื้อหา ไม่เอาผิดกับผู้ชุมนุม ในเงื่อนไขทางการเมือง คล้ายๆกันเขียนคล้ายกันเกือบหมด ของท่านพลเอกสนธิ บุญยรัตน์กลินนั้นท่านเขียนทำนองว่าชุมนุมทางการเมืองระหว่างวันที่ 15 กันยา 48 ถึงวันที่ 10 พฤษภา 54 หากมีการกระทำใดที่เป็นความผิด ก็ให้ถือว่าไม่เป็นความผิด อันนี้คือทางการเมืองล้วนๆของคุณวรชัยที่มีปัญหา อย่างที่พี่น้องทั้งหลายที่ดูอยู่แล้วก็ท่านกรรมาธิการที่อยู่ข้างบนก็รู้หลายท่าน ว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างไร ที่มีปัญหาหนึ่งตอนเสนอเนี่ยก็เสนอคล้ายๆกันผู้มีเหตุจูงใจทางการเมือง เราจะต้องให้สิทธิ์เขาว่าเขาไม่ได้คิดจะกระทำผิดเขาไม่ได้คิดจะเพียงแต่ว่าทางการเมืองความเชื่อ ทุกคนเชื่อไม่เหมือนกันแต่มาเข็นฆ่ากันมาประหัตประหารกันด้วยความคิดแปลกแยกนี่คือบอกว่าวันนี้คณะกรรมการชุดนี้เสนอเข้ามาข้อสังเกตหลายอันผมก็เชื่อว่าท่านที่อยู่เป็นกรรมาธิการท่านก็ทราบเรื่องดี แต่อยากจะทำให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยในข้อเสนอ ที่จะทำเรื่องปลองดองกันมันถึงเวลาแล้วครับ เมื่อก่อนผมก็พูดแบบนี้แหละมันถึงเวลา เริ่มต้นก็คือว่า ความจริงคสช.ที่เข้ามายึดอำนาจใครที่ไม่ถูกกระทำไม่ทราบหรอกครับ ใครที่ไม่ถูก เรียกไปปรับทัศนคติก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างไร ผมอาจจะโดนน้อยหน่อย 2-3 ครั้งแต่ก็มีความรู้สึกว่าเราไม่มีอิสรภาพ เราไม่ได้ทำผิดอะไร พอดีรัฐบาลคสช.พลเอกประยุทธ์เนี่ยพลเอกประวิตร เป็นคนนำทีมที่จะทำเรื่องปลองดอง ผมเห็นผมก็เอาก็รับได้ ก็เชิญผู้แทนเชิญสสเชิญอะไรไปอดีตทั้งหมดอ่ะเข้าไปอยู่ในค่ายบ้างไปพูดจากันที่ศาลากลางบ้างหลายกลุ่มได้เข้าไปโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกกระทำ แต่เรื่องนั้นก็เงียบ ก็หายไปเลยจนกระทั่งมีการเลือกตั้งมันก็ยังไม่เดินทางต่อ เพราะนั้นการไม่เดินทางต่อเหล่านั้นล่ะความปลองดองไม่เกิดขึ้น ผมก็เคยพูดในแห่งนี้หลายครั้งว่าการปลองดองไม่มีอะไรมากหรอกครับท่านประธาน พูดกันด้วยเหตุด้วยผล พูดกันด้วยภาษาดอกไม้ ไม่ใช่มึงวาพาโวยมันไม่มีทางปลองดองได้เคารพเหตุผลซึ่งกันและกัน ถ้าไปแบ่งกลุ่มแบ่งเราว่าเฮ้ยไอ้คนนี้ได้คนนู้นไม่ได้ทำไม่ได้หรอกครับ ช่วงหลายปีมานี่ผมเที่ยวขึ้นศาลกับเข้าคุกนะครับไปเยี่ยมเพื่อนในคุก เห็นแล้วมันสะท้อนใจเหมือนกันว่าผมไม่ได้ดีใจเลยว่าฝ่ายไหนติดคุกกลุ่มไหนเสียชีวิตผมไม่เคยดีใจกลุ่มไหนติดคุกเราก็แสดงความเห็นใจ ไม่ได้พูดเอาเท่นะครับนี่นิสัยผม คือเราเองเนี่ยอยากเห็นบ้านเมืองมันเดินหน้าไปด้วยกันการศึกษากฎหมายฉบับนี้ผมอ่านความเห็นหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านที่เกี่ยวข้องทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยผมก็เชื่อว่าได้ช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้น บ้านอื่นเมืองอื่นรบกันจะเป็นจะตายเขาก็ยังปลองดองได้ ของเราคนไทยด้วยกันต้องพูดจากันรู้เรื่อง ขอให้ทุกคนถอยคนละก้าว ผู้ที่ถูกกระทำน่ะเขาถอยอยู่แล้ว แต่ผู้ที่กระทำน่ะ ต้องฝึกถอย ไปสะกดคำว่าถอยให้เป็น กลุ่มที่คิดกลางๆไม่มีปัญหา ท่านกรรมาธิการทั้งหลายก็รู้กลุ่มที่คิดกลางไม่มีปัญหาแต่กลุ่มที่สุดโต่งต้องเดินมาหากันผมก็ดีใจนะครับในเอกสารเล่มนี้เนี่ยมีทุกกลุ่มเข้ามาพูดคุยเพราะนั้นผมก็ยังมองเห็นว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีในการที่จะร่วมมือกันอย่างจริงจังที่จะทำให้ประเทศนี้เดินหน้าไปด้วยกันบรรยากาศบ้านเมืองทุกวันนี้มันมาเร็วเปลี่ยนเร็วไปเร็วนะครับ พวกเราต้องรีบสนองความต้องการของสังคมสนองความต้องการของคนทั่วไปว่าบ้านเมืองก็กำลังแย่เศรษฐกิจก็แย่ทุกอย่างก็แย่ไปหมด มีบางเรื่องที่ให้ประชาชนชื่นใจสักเรื่องได้ไหม ผมก็ถือว่าเรื่องนี้พอที่ให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นใจไม่รบกวนเวลาท่านประธานมากนะครับขอขอบคุณครับ